ต่อจากนี้สิคอยดูแลเจ้าให้ดีๆบ่ให้ผู้ใดเข้ามากำกลายในชีวิตเจ้า ทั้งที่ใจบ่เชื่อ
โนเกียลูกช่วงนี้เกดเป็นยังไงบ้างหรอ
ก็ดีเหมือนเดิมแหละค่ะพ่อ นี่ค่ะเกดหนู นี่ค่ะแม่
แล้วมึงอะได้เท่าไหร่
แม่ไม่ต้องรู้ก็ได้ปะ
ลูกคนนี้นี่ แม่ถามดีๆ พูดยังไงก็ไม่ฟัง สอนก็ไม่เอา เรียนก็ไม่เก่งเหมือนพี่เขา
โหแม่ แม่แม่งไม่เข้าใจอะไรเลยว่ะ
พูด
เฮ้ยจอร์จทำอะไรวะ ทำไมไม่เฟี้ยวเลย
พ่อแม่แม่งไม่เข้าใจกูเลยว่ะ สไตล์วัยรุ่นน่ะโยโย่อะรู้จักปะ
ไม่เป็นไรนะเว้ยเพื่อนไปเราไปคุย
กันเถอะที่รัก
มึงอยากลองไหมหายเครียดนะเว้ย
แต่มันไม่ดีไม่ใช่เหรอวะ
ลองดูเดี๋ยวก็ดี
ใช่ไง
ตอนนี้ นี่แหละครั้งแรก เดี๋ยวต่อไปก็ชินเอง
每次都想装作很倔强，但是见面自己却缴械投降。
เชี่ยใครวะโคตรน่าเจี๊ยะเลยวะ
ก็น้องน้ำใสไง ตัวเด็ดซอยเนี้ย มึงไม่รู้จักเหรอ
กูไม่รู้จักอ่ะ น่าลองว่ะ
มึงก็ลองดิ คนเนี้ยง่ายซะด้วย
เชี่ยโคตรน่ารักเลย
นี่ อุ๊ย อุ๊ย คนนี้นี่นาอุ้ยขอโทษ
ตะบ้า
เฮ้ย นั่นมันคนสวยนี่หว่า สงสัยเธอจะมีอะไรให้เราช่วยไปหาฉันดีกว่า เฮ้ยเธอเป็นไรหรอ
เราอกหัก
โหไม่เฟี้ยวเลยว่ะ ให้เราดำใจดีกว่า
ดีเหรอ
จริงสิ เราดีกว่าคนเก่าเยอะ เราเอวดีมากเลยนะเว้ย
เรามีถุงยางนะ
เราไม่ใช้มันหรอก เราเป็นหมัน
ไหนบอกไม่ท้องไง
สงสัยน้ำเชื้อเรามันดีเกินว่ะ เราขอโทษเดี๋ยวเรารับผิดชอบเอง
นี่บอกว่าแกเลือกเราไง
เราขอโทษว่ะ เราทำเขาท้องไปแล้วอ่ะ
ทำไมแกทำงี้วะ มีความเป็นผู้ชายอยู่ไหม
มีความเป็นจริงเราเป็นหมันแต่ว่าเราทำมันท้องได้ไงก็ไม่รู้หรือมันเป็นท้องกับใครก็ไม่รู้เนี่ยแต่ว่าเราต้องรับผิดชอบเขาอ่ะ ความเป็นผู้ชายสุภาพบุรุษอ่ะแกมีหรือเปล่าอ่ะ
แล้วทำไมแกไม่เลือกเราน้ำตาตกลง
เชื่อมึงกูเลิกกับปาโมดแล้วกูก็ไปคุยกับน้ำใสแล้วนะเว้ย
เชี่ยโคตรเท่อะแต่น้องโคตรเก่งอะแล้วน้องแม่งเด็ดปะ
เด็ดมากอยู่วะ
ดีละเลิกกับปาโมดอะ
อืมกูมีเนี่ย ยาจากพี่แอสคลองแปดเอาไปเอาไป
每次都想装都很倔强。
โอ๊ย มึงชนกูทำไมวะ มึงก็แหละชนกู
มึงมีปัญหาวะ
แล้วมึงยุ่งอะไรด้วยวะ
วันนี้ก็สวยดีมึงออกไปเลยเดี๋ยวกูเคลียร์เอง
เจ้าไงวะ
กูจะต่อยแล้วนะ
อ่ะก็มาดิครับอ่าดิ
กูหลบได้กูหลบได้
Today I'm in Thailand, Udon Thani. Oh, what is this? Dokomano Iteiro it is. Whoa.
เฮ้ยมึงยุ่งอะไรวะ No camera no camera no camera Stop it stop it you know No fuck it out
No
Go
No hit. This is Thailand. Thailand dance smile. Oh, I call police now.
เฮ้ยเฮ้ยต่อยมันดิต่อยมันดิ
ไปโรงพักเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้ต่อยกันมีสักไปไป
โอ้
มี
โอ้
อะไรไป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 ลงพัก
โอ้ ตีกันเยอะกันไปแล้วไปไปไปได้
เฮ้ยพวกเธอเดินค่ำกลางคืนทะเลาะกันทำไม เอะอะเสียงดังรบกวนชาวบ้านชาวช่อง
ก็มันมาตีผมก่อนนะครับ
มันมาชนผมก่อน
มึงนั่นแหละชนเพื่อนกู
นั่นมันทางกูเดิน
กูก็เดินได้ บ้านมึงเป็นนายกรัฐมนตรีเหรอวะ
ต้องกินใจกูต้องกินใจกูนี่กระดูก
พอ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 นั่งลงเดี๋ยวนี้เลย ไปเรียกผู้ปกครองเธอมา
ผม ผมไม่มีพ่อแม่
ก็ ก็นั่งอยู่ตรงนี้เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร ไอ้ญี่ปุ่นก็ไม่ต้องทำอะไรฟังไม่ออก
ฮัลโหลแม่
โอ๊ยจ้อจี้มึงไปทำอะไรมาอีก กูบอกมึงแล้วหลายรอบมึงก็เถียงกูถอดถอดถอดแล้วนี่เป็นอะไร ไปแล้วมึง
โอ้ย บอกกูพ่อบอกคุณพ่อสิ
คุณแม่ครับ เป็นคุณแม่ของ บุคคลท่านนี้ใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะ ลูกคุณแม่ ไม่ได้มีเรื่องอะไรมากเลยค่ะแค่ ต่อยตีนิดหน่อย มีสองคน สามคน ขอโทษกัน แล้วก็จบเรื่องได้ค่ะ
ขอโทษ
ขอโทษเว้ย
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 ขอโทษเว้ยเว้ย
เฮ้ย น้ำใส
คนป่วยออกมาแล้วนะครับ ยินดีด้วย คุณไม่ใช่พ่อของเด็ก
我们不一样，每个人都有不同的境遇。
ส่วนพ่อของเด็กตัวจริงก็คือคุณบาสครับ
ความเป็นจริงแล้วเราก็ยังรักเธออยู่นะเว้ย เรารักเธอมากที่สุดเลยนะ
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงดิวะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
運命だとか未来とかって言葉がどれだけ手を伸ばそうと届かない場所で僕ら恋をする。時計の針も二人を横目に見ながら進む。こんな世界を二人で一生いや何生でも生き抜いて。